สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆชาวพระเครื่องทุกท่านนะคะ วันนี้พบกับ EP 640 ค่ะประจำเช้าวันพฤหัสบดีที่ 13 เดือนพฤศจิกายน พศ 2568 นะคะ วันนี้น้องสุภามีพระเครื่องค่ะ พระบ้านทั่วไปเก่าๆสวยๆมาให้พี่ๆได้รับชมกัน 1 ชุดนะคะ 1 ชุดวันนี้มี 30 รายการค่ะพี่ๆขาแบ่งปันพี่ๆที่ 300 บาทนะคะ 1 องค์ 300 บาทจ้ะ ถ้ารับ 2 องค์ 500 บาทนะคะ พี่ๆชอบถูกใจรายการไหนค่ะ สามารถโทรทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้ที่เบอร์ 084 ค่ะ 7211933 นะคะ น้องสุภามีบริการส่งฟรีจ้ะ แล้วก็มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ก่อนรับชมคลิปค่ะพี่ๆขาฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะ ฝากกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องสุภากันด้วยนะคะ 1 วันน้องมา 2 รอบจ้ะ รอบเช้าแล้วก็รอบเย็นนะคะ รายการที่ 1 ของเช้าวันพฤหัสเป็นหลวงพ่อหน่ายจ้ะ หลวงพ่อหน่ายวัดบ้านแจ้งนะคะพี่ๆขาอยุธยาจ้ะ รายการที่ 1 นะคะ เป็นเนื้อกระไหลทองจ้ะ รายการที่ 1 ค่ะพี่ๆขาหลวงพ่อหน่ายวัดบ้านแจ้งนะคะ อยุธยาจ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่ 2 นะคะ รายการที่ 2 หลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัยจ้ะ เหรียญห่วงเชื่อมหลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัยนะคะ หลังยันแบบนี้เลยค่ะพี่ๆขา รายการที่ 2 นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ 3 จ้ะ รายการที่ 3 หลวงปู่ทวดเนื้อว่านจ้ะ หลวงปู่ทวดเนื้อว่านรายการที่ 3 นะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่ 4 จ้ะ รายการที่ 4 เป็นสมเด็จเก่าค่ะ สมเด็จพิมพ์ใหญ่มาพร้อมเลี่ยมสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆขา เนื้อหาเก่าๆแบบนี้เลยค่ะพี่ๆขา สมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะคะ มาพร้อมเลี่ยมพร้อมใช้งานจ้ะ รายการต่อไปเป็นรายการที่ 5 ค่ะ รายการที่ 5 หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะคะ หลังยัน 4 จ้ะ ปี 2467 นะคะ หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังค่ะพี่ๆขา ชุบดำนะคะ รายการที่ 5 จ้ะ หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังค่ะ ต่อไปเป็นรายการที่ 6 จ้ะ รายการที่ 6 เป็นพระศิวลีหลวงพ่อแก้วจ้ะ พระศิวลีหลวงพ่อแก้วเกสาโรนะคะพี่ๆขา รายการที่6จ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่7นะคะรายการที่7เป็นสมเด็จ เกศชโยจ้ะพิมพ์ฐาน6ชั้นนะคะมาพร้อมเลี่ยมพร้อมใช้งานค่ะพี่ๆขา เนื้อหาเก่าๆแบบนี้เลยนะคะสมเด็จวัดเกศชโยจ้ะมาพร้อมเลี่ยมค่ะพี่ๆขาพร้อมใช้งานนะคะรายการที่7ค่ะ รายการต่อไปเป็นรายการที่8นะคะรายการที่8หลวงพ่อทบจ้ะหลวงพ่อทบวัดชนแดนค่ะพี่ๆค่ะรายการที่8นะคะ เป็นเหรียญที่ระลึกในงานวางศิลาฤกษ์พระอุโบสถวัดช้างเผือกปี19นะคะหลวงพ่อทบ รายการที่8จ้ะต่อไปเป็นรายการที่9นะคะรายการที่9หลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงจ้ะ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงลมดำนะคะด้านหลังจะเป็นท้าวเวสสุวรรณนะคะพี่ๆขา หลวงพ่อฤาษีลิงดำรายการที่9จ้ะ ปี21นะคะหลวงพ่อฤาษีลิงดำรายการที่9จ้ะต่อไปเป็นรายการที่10ค่ะพี่ๆขารายการที่10เป็นลูกอมหลวงปู่ทิมนะคะ ลูกอมหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่จังหวัดระยองจ้ะรายการที่10ค่ะพี่ๆขามาพร้อมเลี่ยมนะคะพร้อมใช้งานจ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่11นะคะ11หลวงพ่อคงค่ะ หลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะคะปี2484จ้ะ รายการที่11นะคะลาผลภูลทวีจ้ะหลวงพ่อคงรายการที่11นะคะต่อไปจ้ะเป็นรายการที่12นะคะพี่ๆขา12เป็นสมเด็จเก่าค่ะพี่ๆขา สมเด็จมีถักขดลวดนะคะ สมเด็จเก่ารายการที่12ค่ะพี่ๆขา เนื้อหาเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ รายการที่12จ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่13ค่ะพี่ๆขา13เป็นเสมาหลวงพ่อ จงวัดหน้าต่างนอกนะคะพี่ๆขา อยุธยาจ้ะเสมาหลวงพ่อจงค่ะเป็นเหรียญกันภัยหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะคะ รายการที่13ค่ะพี่ๆขา รายการต่อไปเป็นรายการที่14ค่ะ14เป็นพระปิดตาพังพระการนะคะพระปิดตาพังพระการค่ะพี่ๆขารายการที่14นะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่15ค่ะ15เป็นพระปิดตาหลวงพ่อเชยค่ะพี่ๆค่ะพระปิดตาหลวงพ่อเชยนะคะ รายการที่15จ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่16นะคะ16เป็นพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังจ้ะมาพร้อมเลี่ยมพลาสติกใสนะคะพี่ๆขาด้านหลังมีตอกโค้ดนะคะ พระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมจ้ะ พระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะคะพี่ๆขา มาพร้อมเลี่ยมเลยนะคะพี่ๆขา รายการที่16นะคะต่อไปเป็นรายการที่17ค่ะ17เป็นพระรอดจ้ะพระรอดลำพูนนะคะพี่ๆขาเป็นเนื้อดินจ้ะ รายการที่17นะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่18ค่ะ18เป็นจอบใหญ่หลวงพ่อเงินค่ะจอบใหญ่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะรายการที่18ค่ะพี่ๆขา ต่อไปเป็นรายการที่19จ้ะ19เป็นจอบหลวงพ่อไปนะคะจอบหลวงพ่อไปวัดกำแพงค่ะปี24778ค่ะพี่ๆขารายการที่19นะคะหลวงพ่อไปวัดกำแพงจ้ะ รายการที่19ค่ะพี่ๆขา เก่าสวยจ้ะเนื้อหาเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ รายการที่19หลวงพ่อไปวัดกำแพงจ้ะต่อไปเป็นรายการที่20ค่ะพี่ๆขา20เป็นพระปิดตาเนื้อผงกระดูกผีจ้ะ รายการที่20นะคะ พระปิดตาเนื้อผงกระดูกผีจ้ะรายการที่20ค่ะพี่ๆขา300 บาทจ้ะ300 บาททุกรายการเลยนะคะถ้าพี่ๆรับ2รายการ500 บาทจ้ะต่อไปเป็นรายการที่21ค่ะ21หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะรายการที่21จ้ะเป็นมีเลี่ยมขอบข้างค่ะพี่ๆขาเหรียญเป็นเหรียญเก่านะคะ เหรียญสภาพเก่ามีเลี่ยมขอบข้างจ้ะหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะรายการที่21จ้ะต่อไปเป็นรายการที่22ค่ะพี่ๆขา22เป็นเต่าหลวงพ่อเงินนะคะ เต่าหลวงพ่อเงินรายการที่22ค่ะพี่ๆขา ต่อไปเป็นรายการที่23นะคะ23หลวงพ่อเงินจ้ะหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะเป็นเนื้อทองแดงจ้ะ เป็นเหรียญที่ระลึกเลื่อนสมณศักดิ์นะคะ ของหลวงพ่อเงินวัดบางคลานจ้ะรายการที่ 23 ค่ะพี่ๆค่ะต่อไปเป็นรายการที่ 24 นะคะ 24 เป็นพระปิดตาหลวงปู่สุขค่ะมาพร้อมเลี่ยมค่ะพี่ๆค่ะพร้อมใช้งานนะคะพระปิดตาหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะรายการที่ 24 จ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่ 25 ค่ะพี่ๆค่ะ 25 หลวงพ่ออีวัดสัตหีบจ้ะ เป็นเหรียญที่ระลึกในงานหล่อพระพุทธรูปนะคะปี 2473 ค่ะ หลวงพ่ออีวัดสัตหีบค่ะพี่ๆค่ะ ต่อไปเป็นรายการที่ 26 นะคะ 26 เป็นหลวงปู่ไข่ค่ะหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะคะพี่ๆค่ะรายการที่ 26 จะด้านหลังมีรอยจานนะคะ มีจานยันด้านหลังค่ะหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนค่ะพี่ๆค่ะ รายการที่ 26 นะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่ 27 ค่ะ 27 หลวงพระปิดตาหลวงพ่อครนวัดท่าแซะนะคะ ลงยันหน้าหลังนะคะพี่ๆขาพระปิดตาหลวงพ่อครนวัดท่าแซะจ้ะรายการที่ 27 นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ 28 ค่ะ 28 เป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีค่ะเป็นเนื้อนวะนะคะพี่ๆขาพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีจ้ะรายการที่ 28 นะคะต่อไปเป็นรายการที่ 29 นะคะรายการที่ 29 หลวงปู่แพ้ววัดรางหมันจ้ะ มีต่อโค้ดค่ะพี่ๆขา หลวงปู่แพ้ววัดรางหมันนะคะด้านหลังไพรี เป็นหนุมานนะคะหนุมานปราบไพรีจ้ะ หลวงปู่แพ้วรายการที่ 29 นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ 30 จ้ะ 30 เป็นพระร่วงลางปืนจากของหลวงพ่อเพชรค่ะพี่ๆค่ะมาพร้อมเลี่ยมนะคะแบบนี้เลยจ้ะมาพร้อมเลี่ยมพร้อมใช้งานนะคะ พระร่วงลางปืนจ้ะของหลวงพ่อเพชรค่ะพี่ๆค่ะ รายการที่ 30 นะคะ จ้ะ โอเคค่ะ วันนี้ก็ครบแล้วนะคะ ทั้ง 30 รายการจ้ะ ต่อไปเป็นรายการพิเศษนะคะ วันนี้น้องสุภามีรายการพิเศษมาให้พี่ๆได้รับชมกัน 3 รายการนะคะ พี่ๆขารายการพิเศษรายการที่ 1จ้ะ หลวงพ่อกลั่นวัดพระญาตินะคะ ปี 2469 ค่ะพี่ๆขาเป็นเนื้อเงินนะคะ มาพร้อมกล่องแบบนี้เลยจ้ะ หลวงพ่อกลั่นวัดพระญาตินะคะ ปี 2469 ค่ะพี่ๆขาพิมพ์ขอเบ็ดค่ะ เป็นเนื้อเงินค่ะพี่ๆขารายการที่ 1 นะคะ รายการพิเศษรายการที่ 1จ้ะ500 บาทค่ะพี่ๆค่ะรายการพิเศษรายการที่ 1 หลวงพ่อกลั่น วัดพระญาตินะคะ น้องสุภาจัดส่งให้พี่ๆพร้อมกล่องเลยนะคะ พี่ๆขาต่อไปเป็นรายการที่ 2จ้ะ รายการที่ 2 เป็นสิงงาแกะค่ะ สิงงาแกะของหลวงพ่อเดิมนะคะ วัดหนองโพจ้ะ สิงงาแกะหลวงพ่อเดิมค่ะพี่ๆขา รายการพิเศษรายการที่ 2 นะคะ สิงงาแกะหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพจ้ะ ใต้ฐานมีรอยจานนะคะ สิงงาแกะหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพจ้ะ รายการพิเศษรายการที่ 2 ค่ะพี่ๆขา500 บาทนะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่ 3จ้ะวันนี้มี 3 รายการค่ะพี่ๆขา รายการที่ 3 หลวงพ่อเกษมค่ะ หลวงพ่อเกษมนะคะพี่ขา ปี 17 ค่ะมีจานยันด้านข้างนะคะ หลวงพ่อเกษมเขมโกจ้ะ รายการพิเศษรายการที่ 3 ค่ะพี่ๆขา มาพร้อมเลี่ยมเงินแบบนี้เลยนะคะสวยๆแบบนี้เลยค่ะพี่ๆขา หลวงพ่อเกษมเขมโกนะคะ รายการพิเศษรายการที่ 3จ้ะ มีจานยันด้านข้างนะคะ รายการพิเศษรายการที่ 3 หลวงพ่อเกษมเขมโกจ้ะ500 บาทเช่นกันนะคะพี่ๆขา โอเคค่ะวันนี้ก็ครบแล้วนะคะทั้ง 30 รายการจ้ะแล้วก็น้องมีรายการพิเศษวันนี้มี 3 รายการนะคะพี่ๆชอบถูกใจรายการไหนค่ะสามารถโทรทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้ที่เบอร์ 084 ค่ะ 7211933 นะคะสำหรับเช้านี้สวัสดีค่ะ